สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว ว่าไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ละครั้งว่าจะได้อะไรมาบ้างนะคะ คือว่าเราไปซื้ออาทิตย์ละครั้ง แล้วก็ปั่นจักรยานไปซื้อเองนะคะ ในการที่ขนกลับมาแต่ละครั้งก็คือลำบากเหมือนกัน แล้วก็รถก็เยอะ เพราะว่าบ้านอยู่ในตัวเมือง ปั่นก็ค่อยๆปั่นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเลยนะคะว่าวันนี้เราจะได้อะไรมาบ้าง ไปชมเลยจ้า นี่นะคะ คือ 3 กระเป๋า เอาใส่จักรยานมา เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าจะได้อะไรมามั่ง เอากระเป๋าแรกเลยดีกว่า ถุงแรก ถุงแรกก็จะเลยนะคะ ไข่ไก่ ไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ ไข่ไก่สีขาวค่ะ กะทิ 2 กล่อง จะมาทำแกงเขียวหวาน ได้กะทิมา 2 กล่อง ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดแกะแบบเป็นเม็ดสำเร็จรูปแล้วอร่อยมากนะคะ หวาน คือชอบทานเล่นเลยค่ะ ตักทานเล่นอร่อยมาก ก็มะเขือเทศ เอาไว้ตำส้มตำ ตำถั่ว ตำแตง ชอบกินมะเขือเทศลูกเล็กแบบนี้ แล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นขนมหวาน เป็นเค้ก เค้กไอศกรีม ก็จะมีไอติมเนี่ยค่ะ มีไอติม 6 แท่ง 50 บาท นี่ถุงที่ 2 มาดูถุงที่ 2 ก็จะมีผักเนี่ยค่ะ คล้ายๆกวางตุ้ง อร่อยค่ะ เวลาทำก๋วยเตี๋ยว อร่อยมาก มีจะหวานกรอบ อันนี้ถั่ว วิถุงขาด จะเอามาทำทอดมันปลา มีซื้อปลามาด้วย ก็มีต้นหอม นี่มะเขือ ก็คือจะแกงเขียวหวาน นี่ค่ะใช้มะเขือม่วงที่นี่ ใช้แกงเขียวหวานก็อร่อยเหมือนกัน เห็ดแชปิยอง ผัดน้ำมันหอยอร่อย นี่ค่ะปลาดอลลี่ก็คือจะเอามาทำทอดมันปลานี่ค่ะ ก็หมูสามชั้น เอามาย่าง ทานเองแฟนไม่ทาน ไก่อกไก่ ไก่ที่นี่แพงเพราะว่าเขาจะทานไก่กันค่ะ3 ชิ้นก็ประมาณ 5 ยูโร 200 บาท หมู อันนี้เนื้อหมู สำหรับเราทานเอง แตงกวานะคะ แตงกวาลูกละ ประมาณ 20 บาท มะม่วงดิบเนี่ยค่ะ ลูกละ1 ยูโรอุ้ยเสียงท้องร้องหิวข้าว เที่ยงแล้วยังไม่ได้ทานข้าวยังไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ซื้อมา2 ลูก จิ้มพริกเกลือ เพราะนานๆทีจะเจอ ก็เลยซื้อมา2 ลูก กระเป๋าสุดท้ายแล้วก็จะเป็นสปาโรสที่นี่เขาเรียกสปาโรสก็คือ น้ำโซดาบ้านเราเนี่ย เป็นน้ำที่มีแก๊สอะค่ะ ถ้าเกิดเป็นน้ำเปล่าก็คือที่นี่เขาจะเปิดทานจากก๊อก แต่คือเขาก็จะนิยมทานสปาโรสกัน ก็คือน้ำโซดานี่เองอะค่ะ ใส่มะนาว นะคะ นี่ค่ะก็คือ ช็อปไปทั้งหมดนี่ค่ะ หมดประมาณ 1,200 โอเคขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ ถ้าเกิดมีคลิปหน้าจะลงให้ชมใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย